เอาละเอาละเอา มึงเลยบิดใคร ฮะ เงยหน้าขึ้นมา มึงพูด มึงบิดใคร กูถาม ฮะ พูด อ้าวแล้วไม่ตอบ เดี๋ยวพี่เดี๋ยว ให้มันพูดก่อน
รวมได้ทุกคนเลยวันนี้
มึงพูดมา
อะไรก็ ไม่มาได้หมดมาพี่
มึงพูด มึงพูดมาดิ ฮะ
แต่จะถึงตัวมันยากอยู่ว่ามันง่าย
ถาม
ถ้าผู้ใหญ่ใหญ่ที่เลยพี่
ตอบดิ มีใคร กูถามไอ้เหี้ยมึงทำไมไม่ตอบวะ
ครับตอนนี้เราก็ทราบว่าคนตายเป็นใครแล้วนะครับ แล้วก็ พอจะทราบถึงสาเหตุแล้วก็กลุ่มของผู้ลงมือกระทำความผิดนะครับ ก็อยู่ระหว่างดำเนินการสืบสวนติดตามจับกลุ่มนะครับ ซึ่งเชื่อว่า ก็คดีก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรน่าเชื่อว่าน่าจะสามารถจับกลุ่มตัวได้ครับ
สาเหตุของการที่น้องเขาถูกทำร้ายร่างกายจนตายมาจากเรื่องอะไรคะ
ก็อาจจะเบื้องต้นอาจจะเป็นความขัดแย้งกันในกลุ่มของวัยรุ่นนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ อาจจะมีเรื่องอื่นที่มีความไม่พอใจกันอะไรเงี้ยนะครับครับ
เรื่องที่ว่านี่เกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายไหมครับ
ก็มีประเด็นที่เราตั้งไว้เหมือนกันนะครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดนี่เป็นวัยรุ่นเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นกลุ่มไหน
ส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นฮะเป็นวัยรุ่นแล้วก็ ยังอายุน้อยอยู่ครับ
ทั้งคนตายและกลุ่มคนก่อเหตุในพื้นที่เดียวกันไหมคะหรือว่าต่างพื้นที่
อยู่ในพื้นที่ขอนแก่นนะครับ อยู่ในบริเวณอำเภอเมืองใกล้เคียงกัน
คนละตำบล
ครับ
คือฝ่ายก่อเหตุอยู่ฝั่งบ้านเป็ดฝ่ายคนตายอยู่ตำบลเมืองเก่าอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็อันนั้นเป็นที่อยู่นะครับ แต่คนพวกนี้มันก็อยู่ในอำเภอเมืองด้วยกันครับ
ค่ะที่อยู่ อืม
ครับ
ขอขยายความคำว่าขัดแย้งในกลุ่มวัยรุ่นได้ไหมคะว่ามันหมายถึงอะไรเรื่องส่วนตัวจีบหญิงอะไรประมาณนี้หรือว่า
อ๋อไม่ใช่เรื่องชู้สาวไม่ใช่เรื่องอะไรเป็นเรื่องขัดแย้งกันเรื่องอาจจะมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่อาจจะไม่พอใจกันมาเป็นเรื่องเก่า
เรื่องเก่าหมายถึงว่าน้องคนนี้เขาเคยมีอะไรถึงว่าเรื่องเก่าอะค่ะ
ก็มีเรื่องขัดแย้งกับกลุ่มคนนี้มาก่อนครับ
ให้ผู้กำกับขยายความนิดนึงค่ะว่าก่อนหน้าที่น้องจะเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ครับ
น้องเขาเคยทำงานทำการอะไรมาถึงจะมีความขัดแย้งกับกลุ่ม
อ๋อน้องเขายังเป็นเด็กอายุน้อยอยู่นะครับก็เคยเข้าไปต้องโทษอยู่ในสถานพินิจนะครับก็
ก่อเหตุ
แล้วก็อาจจะก่อนหน้าที่จะเข้าไป ในสถานพินิจเนี่ยอาจจะมีความขัดแย้งกับกลุ่มผู้ก่อเหตุนี้ซึ่งเราต้องได้ตัวพวกเหล่านี้มาก่อนเราถึงจะทราบมูลเหตุจริงๆที่แท้จริงว่าเหตุใดที่ได้ลงมือทำร้ายนะครับ
ผู้ก่อเหตุ ก่อนเสียชีวิตน้องเขาไปกับใครอะคะ
ก็มีไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งครับ
ตอนนี้เราหาตัวเจอยังคะ
พบแล้วครับพบแล้วก็มาให้การเป็นประโยชน์นะครับตอนนี้เดี๋ยวขอให้ฝ่ายสืบสวนดำเนินการหน่อยเพราะว่ากลุ่มผู้ต้องหามีหลายคนนะครับเราต้องพยายามจับกลุ่มตัวกลับมาให้หมด
อืม